อัน Blox Fruits กันต่อเลยนะครับผมก็เลเวล 34 แล้ว ก็คือ ตอนนี้ก็จะไป เกาะนู้นแล้วก็ตอนนี้ไม่มีเรือไม่มีเรือ เราต้องไปเอาเรือที่ไหนอะเกาะนี้ เก็บตังค์ นี่ปะ เอาเรือ 300ผมจะไป เกาะอะไรนะ นั่นเกาะที่ต้น นี่ไปเกาะที่มันหมดเลย นี่ อุ้ยนี่ไงเกาะอะไรเนี่ยเอาเกาะเป็นเรียบร้อยคือเกาะอะไรนะเกาะนี้นะ น่าจะใช่นะเก็บตังค์เกาะขึ้นนะ นี่ไงเรียบร้อย90โอ้ขอฟาร์มเหรอ โอ้ยเหี้ยโหดว่ะ เดี๋ยว ขอเถอะ อ้าว อะไรอ่ะ ผมวาร์ปเหรอ โอ้โหเฮียกูวาร์ปไอ้สัส เฮียต้องเสียแรงกลับไปเลย แล้วไม่ใช่เกาะเดิมด้วยดิ เอาไม่เป็นไรหรอกมั้ง เฮ้ย เอากูตาย เกือบว่ะ คงไม่เป็นไรหรอก เกาะนี้อยากรู้ว่ามอนเตอร์เลเวลเท่าไหร่อะ โหเลเวล120แรงจังอ่ะ โห ไม่ไหวชัวร์ โอเคเดี๋ยวมาดูผมสู้เลย โดนว่ะโดนว่ะ มา อุ้ย ตาย กูตาย ผมเราขอจุกเพื่อเอาเลือดก่อน จุกเอาเลือดก่อนนะ ผมว่าผมไหวไหมล่ะ น่าจะไหวอะ นี่ รู้วิธีใช้ผลละ มาเลยดีกว่า เฮ้ย เราต้องรับเคสก่อนปะ เออ ไม่ได้รับอ่ะ เดี๋ยวขอวิ่งไปรับเคสก่อนนะ ลงมา มาดิ รับเคส ยังรับ อันไหนรับเคส อันนี้ ไม่ใช่นะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รับอ่ะ เออ มาดิ เมื่อไหร่จะแตกเนี่ย มา อย่านะ อย่ามาลัดนะ ผมร้องนะ มาลัดผมนะ ก่อนจะฟาร์มได้ มาเลย มาเลยดิ โอ้โห ไม่เข้าเลยว่ะ เฮ้ย เลือดเหลือน้อยละ มา มาเลยดีกว่า จะวาร์ปไปอยู่บ้านเลย จะตายยัง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว มาเลยดีกว่าวะ มา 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 จะไหวแล้วเนี่ย สู้โคตรนานอะคนเดียว มาเลย มาเลย น่าจะไม่ตายนะ เดี๋ยวที่สุดท้ายละ มา ได้เวลา ปิดตา โอ้โห จบไปสองเลเวล เออ เลเวลเดียว เลเวลเดียว ไม่ใช่สองดิ ผมจะไม่อัพนะ พลังปืนอะ อัพอันล่าง เออ อะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมขอสำรวจเกาะนี้ก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง บันไดนี่ก็เนียนซะเหลือเกิน ซอกตรงนี้ล่ะ นี่ไงที่รับอะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย เขาไม่ทำร้ายเรานะ โอ้ย ก็ไม่ได้ตึงนี่ เฮ้ย ผมได้อะไรมา ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างอ่ะ ผลเนี่ย อะไรอ่ะ ทำอะไร ไม่สู้ดีกว่า ผมได้มา2 skill แล้วนะ น่าจะไม่มีอะไรนะ โอเคเดี๋ยวเรามาสู้ต่อดีกว่า ข้างล่างนี้มันใช้ไปทำอะไร ไม่รู้อ่ะ ข้างล่างใช้ไปทำอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมขอฟาร์มตัวนี้ก่อน น่าจะใช้เวลาอีกนานนะ กูเสียชีวิต เอ้าผมเกิดก่อนไหนเนี่ย Nope. เดิมกว่าเดิม ขอฟาร์มให้ถึงเลเวล50ไม่รู้นะว่า part นี้จะถึงหรือเปล่า ผมว่าน่าจะไม่ถึงชัวร์ว่ะ เย่ อุ้ย จบมา2เลเวล มาดิ เดี๋ยวผมขออัพเป็น โจมตีระยะประชิดใหม่ นี่ อัพเป็นผลให้หมด ดูกันนะว่าจะสามารถ ปิดฉากได้ไหม เย่เวล40 ลองสู้กับไอ้บอสนี่ก่อน ไม่รู้ว่ามันจะโหดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราต้องมารับเคสก่อนนะ หาที่รับเคสก่อน ตรงนี้ปะอุ้ยกล่อง กล่องอะไร โอ้ได้ตังค์900ขอขึ้นไปบนอาคาร ขึ้นไป มันมีอะไรข้างบนนี้อ่ะ อุ้ยนี่ไง อะไรเนี่ย แล้วก็ข้างบนดิเราจะขึ้นไปยังไงนี่เหรอ ขอขึ้นไปก่อนนะ มาตรงนี้ นี่เราขึ้นมา อุ้ย เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะ มันมีอะไรปะ ไม่น่าจะมีแล้วนะ แต่วิวตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลย มันที่ไหนวะที่รับที่ ไม่รู้ สู้กับบอสแมปนี้ก่อน ไม่ใช่แมปดิ บอสอะไรไม่รู้เนี่ย มันก็ไม่ได้โหดอะไรมาก เฮ้ย โหด โหด อันนี้โหดเลย เกือบตายปะ ตาย ถ้าได้ของมันมาน่าจะดี ดูก่อน ปล่อยชัวร์ นี่ การหลบหลีก การ โจมตีป่ะ หลบทางนี้ ทางนี้ จุกก่อน ขึ้นมา อุ้ย เย็นนี่ครับ เฮ้ย ผมได้ครับ ผมได้อะไรเนี่ย ที่ผม ได้ช่วยเหลือป่ะ อ๋อ น่าจะใช่ แต่เราจบไป2เลเวลเมื่อกี้ อัพ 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 มาดิ เอาละครับ คลิปนี้ก็ต้องพอกันไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฟาร์มได้เยอะอยู่พอสมควร คลิปหน้าผมจะมาฟาร์มให้ถึงเลเวล 50 ให้ได้ ก็ สำหรับการฟาร์มผมจะฟาร์มเป็น EP EP แล้วก็จะมี EP VIP ด้วย นั่นแหละ เดี๋ยวเราค่อยไปรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน